รักอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็อยากให้เป็นความรักที่ดีเนี่ยควรจะต้องทำยังไงบ้างครับ
หนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ขอให้มองความรักว่าเป็นเรื่องของการเรียนรู้
ครับ
อย่าไปมองความรักเป็นเรื่องของอะไรที่ตายตัว
ครับ
เช่นเจอคนแรกก็ต้องแต่งเลย ถ้าไม่ใช่คนนี้ฉันก็จะไม่คบใคร อย่าไปมองอะไรตายตัวงั้น ให้มองว่าเรากำลังเรียนรู้เรื่องความรัก
ครับ
ในความรักจะมีความสุขความทุกข์ สมหวังผิดหวังให้เราเรียนรู้
ครับ
ตั้งเป้าเอาไว้ว่าสุขก็เรียนรู้ ทุกข์ก็เรียนรู้ สมหวังก็เรียนรู้ ผิดหวังก็เรียนรู้ พอวันหนึ่งไปเจอสถานการณ์จริง เราจะไม่กลัว เพราะเราบอกตัวเองอยู่แล้วว่าฉันกำลังเรียนรู้เรื่องความรักนี่ เท่านั้นเอง สองให้มองหาแง่ดีแง่งามของความรัก เวลาเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย หลายคนเลิกกันไปเนี่ยออกมาแฉกันไอ้นั่นก็ไม่ดีตรงนี้ก็ไม่ดี
ครับผม
แต่ตอนที่คุณเริ่มคบกันทำไมคุณเจอแต่สิ่งดีๆ
ครับ
ใช่ไหมพระอาจารย์คิดว่า
ครับ
เราน่าจะมองหาแง่ดีแง่งาม ส่วนแง่ไม่ดีไม่งามทำเป็นไม่เห็นบ้างก็ได้
ครับ
เพราะมิเช่นนั้นเนี่ยคุณจะไม่เจอหรอกคนที่ดีที่สุดในโลกนี้นะ หลายคนมองหาแต่แง่สมบูรณ์แบบ พระอาจารย์ว่าเอาแค่แง่ดีแง่งามก็พอละ ถ้าจะหาคนสมบูรณ์แบบมันไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่งไม่ต้องแสวงหาคนที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด เอาแค่แง่ดีแง่งามที่เขามีบางบางแง่บางส่วนแล้วเราก็ชอบในส่วนนั้นก็ได้
ครับ
นะ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาพร้อมที่สุด แล้วสามก็คือขอให้อยู่ด้วยกันเนี่ยด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
เมื่อคบกันแล้วต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ อย่าไปคิดว่าเธอต้องฟังฉันนี่ให้ทิ้งความเป็นเธอทิ้งความเป็นฉัน หลอมกันเป็นเรา
ครับ
เมื่อเราก้าวไปพร้อมๆกัน เราจะสามารถปลูกต้นรักของเราให้เติบโตได้ ข้อสี่ต้องเรียนรู้ที่จะเปิดโอกาสให้คนรักของเรามีช่องว่าง
ครับ
แก้วมีประโยชน์เพราะว่ามันว่าง ถนนที่รถวิ่งได้ก็เพราะถนนว่าง
ครับผม
ชีวิตคู่หรือชีวิตรักบางครั้งต้องเปิดพื้นที่ว่างให้คนที่เรารักได้ทำอะไรอย่างที่เขาชอบบ้าง ไม่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเข้าไปจัดการชีวิตเขาไปเสียทุกเรื่อง
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วยิ่งรักยิ่งคับแคบยิ่งรักก็ยิ่งทุกข์ และประการสุดท้ายเมื่อเรารักใครสักคนหนึ่งนะสำคัญที่สุด อย่าทำร้ายคนที่เรารัก ไม่ว่าจะสมหวังผิดหวังอย่าทำให้คนที่เรารักเจ็บเพราะเรา
ครับ
ให้นึกอยู่เสมอว่าเขาอยู่ของเขาดีๆ เรานี่ไปเชื้อไปเชิญเข้ามาสู่ชีวิตเรา
ครับ
ขอให้ทนุถนอมให้ดี อย่าทำให้คนที่เรารักเจ็บ
ครับ
ถ้าได้แค่นี้นะห้าข้อนี้พระอาจารย์คิดว่า แต่งงานเมื่อไหร่เดี๋ยวพระอาจารย์ไปในงานมงคลสมรสให้นะ
ครับ
นะไปเทศไปเจริญพระพุทธมนต์ให้เลย
หากคุณเอาแต่ตัดสินคนอื่น คุณก็จะไม่มีเวลารักคนอื่นเช่นกัน แม่ชีเทเรซา